สวัสดีค่ะ เด็กๆห้องเรียนกอไก่ โรงเรียนวัดหนองเพียน วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านสระอาแบบสะกดคำ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมมาอ่านกับครูตันเลยนะคะ คำแรก กอไก่สระอา เราจะอ่านว่า กออากา กออากา ขอไข่สระอา เราจะอ่านว่าขออาขา ขออาขา งองูสระอา งออางา งออางา ชอช้างสระอา อ่านว่าชออาชา ชออาชา ตอเต่าสระอา อ่านว่าตออาตา ตออาตา ทอทหารสระอา อ่านว่าทออาทา ทออาทา นอหนูสระอา อ่านว่านออานา นออานา ปอปาสระอา อ่านว่าปออาปา ปออาปา ผอผึ้งสระอา อ่านว่าผออาผา ผออาผา ฝอฝาสระอา อ่านว่าฝออาฝา ฝออาฝา มอม้าสระอา อ่านว่ามออามา มออามา ยอยักษ์สระอา ยออายา ยออายา รอเรือสระอา รอ อา รา รอ อา รา ลอลิงสระอา ลอ อา ลา ลอ อา ลา หอหีบสระอา หอ อา หา หอ อา หา ออ่างสระอา อ อา อา อ อา อา เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะอ่านได้ถูกต้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ